Elastic Wave Dynamics ก็เหมือนเดิมครับอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันก็คือ
ผมกระชับเวลานิดนึงครับ
แขวนลูกบอลโลหะแล้วก็บิดเส้นยางหลายๆรอบ เมื่อปล่อยลูกบอลจะเกิดคลื่นนิ่งขึ้นสืบเสาะปรากฏการณ์แล้วก็ศึกษาว่าคลื่นมันขึ้นกับ ตัวแปรอย่างไรนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็แขวนลูกบอลไว้ด้วยหนังยาง แล้วเราก็บิดหลายๆรอบ พอบิดหลายๆรอบปล่อยไปปุ๊บเกิดขึ้นนิ่งอันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก เราก็คิดภาพตามโจทย์ ครับอันนี้ก็เหมือนเดิมครับ IYPT สวีเดนก็จะเห็นว่าเขาก็หมุนหนังยางหลายๆรอบตามที่โจทย์บอกแล้วเดี๋ยวเขาก็จะปล่อยแล้วก็จะสังเกตเห็นคลื่นนิ่งมา นั้นคำถามหลายๆคำถามที่เราน่าสนใจเนี่ยเราดูวิดีโอไปก่อนนะก็จะเจอว่าปล่อยปุ๊บเกิดคลื่นนิ่งเกิดขึ้น คำถามคือว่าทำไมต้องเป็นหนังยางใช้เชือกได้ไหมอะไรคือความแตกต่าง ใช่ไหมครับเวลาเราอ่านโจทย์เราจะต้องตั้งคำถามไปพร้อมๆกัน ทำไมต้องบิดหลายรอบนะครับแบบว่าบิดน้อยสุดเท่าไหร่ถึงจะพอให้เกิดคลื่นนิ่ง หรือว่าคลื่นนิ่งมันเกิดจากอะไรสมบัติอะไรของคลื่นที่เขาบอกในโจทย์ที่เราต้องสนใจอันนี้ก็เป็นคำถามที่เราควรจะต้องตั้งคำถามแล้วเราอาจจะต้องคาดหวังให้คนที่แก้โจทย์คนนี้ตอบเราให้ได้ด้วย ครับอ่ะเรามาดูหลักการง่ายๆกันก่อนแบบคลื่นบนเส้นเชือกธรรมดาเนี่ยครับแบบว่าเราสนใจช่วงเล็กๆของเส้นคลื่นมันก็มีแรงเสียดทานที่แตกต่างกันไปเปลี่ยนไปตามตำแหน่ง ซึ่งถ้าเราสังเกตมุมน้อยๆเราก็สามารถประมาณอะไรได้เล็กน้อยแล้วก็เขียนสมการนิวตัน ความไม่เท่ากันของแรงก็เท่ากับมวลที่ถูกเร่งไปใช่ไหมครับฝั่งขวาก็เป็น ma ก็เขียนสมการย้ายสมการมาเราก็สามารถได้สมการในรูปร่างประมาณนี้ ซึ่งไอ้สมการหน้าตาประมาณนี้เนี่ยเราจำได้ว่ามันคือรูปร่างของสมการคลื่น ดังนั้นเวลาเราพูดบอกว่าระบบเรามันมีคลื่นเกิดขึ้นเนี่ย ถามคำถามคือว่าเราเขียนสมการคลื่นของระบบเราได้หรือเปล่า ซึ่งอันที่ผมเขียนมาเป็นตัวอย่างนี่มันคือคลื่นแบบว่าเราไม่ได้คิดผลของแรงโน้มถ่วงหรือแรงอะไรพวกนี้ดังนั้นก็ต้องระวังแบบว่าเราไปทำในระบบเราเราก็ต้องไปปรับเปลี่ยนให้มันตรงกับระบบเรามากขึ้น แล้วก็ เทียบความสัมพันธ์กับการคลื่นได้ความเร็วคลื่นบนเส้นเชือกมาซึ่งอัตราเร็วคลื่นบนเส้นเชือก นี้เราก็ต้องไปเปลี่ยนให้เข้ากับระบบเราทำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนี่ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายถ้าเราเอาตรงนี้ไปใช้เลยก็ชัดเจนว่าแบบว่าเราไม่ได้ดูมาให้ดี ครับกรณีคลื่นนิ่งเนี่ยคลื่นนิ่งมันเกิดขึ้นจาก boundary condition หรือว่าเงื่อนไขขอบเขต กลับไปหน้าตาแบบเดิมไม่ได้กลับเฟสแต่ปลายตึงมันมีการกลับเฟสเกิดขึ้นมันมี2ปลายตึงแล้วก็มี เงื่อนไขขอบเขตแล้วเราก็เขียนสมการเอามาทับซ้อนกันของคลื่นนะแล้วก็จะได้สมการหน้าตาประมาณนี้ซึ่งสมการหน้าตาประมาณนี้มันก็จะให้เงื่อนไขที่ขอบเขตว่าเฮ้ยที่ขอบเขตที่ L เนี่ยมันจะต้องเป็น0เราก็ได้ sin KL เท่ากับ0ดังนั้นไอ้ตัวนี้มันจะต้องมีค่าเท่ากับเป็นจำนวนเท่าของพายอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นสมบัติทางตรีโกณมิติ ก็ได้ความสัมพันธ์เพิ่มเข้ามา ทีนี้เรามาดูกันว่ากรณีที่มันคล้ายๆกันที่เราเคยเจอ หรืออาจจะไม่เคย แต่ว่าผมคิดว่าหลายคนน่าจะเคยเจอเราเรียนฟิสิกส์กันมา ก็คือพวกการทดลองของเมลเดย์ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยเราเจอว่าการทดลองของเมลเดย์มันมีเครื่องสั่นบางที่ใช้ส้อมเสียง บางที่ใช้ตัว oscillator มาเนี่ยคำถามคือว่าระบบเราอะความถี่เกิดจากอะไร อะไรคือตัวสั่น ใช่ไหมฮะมันเกิดขึ้นอะอะไรคือตัวสั่นอะอะไรมันทำให้ไอตัวเส้นเชือกมันสั่น คำตอบก็คือไอตัวการ unwinding หรือว่าการคลายเกลียวของไอตัวเส้นเชือกเนี่ยแหละมันเกิดการหมุนคลายเกลียวเรื่องการหมุนเราก็รู้อยู่แล้วการหมุนมันก็คือการ superposition ของไอกราฟ sinusoidal ในแกน x กับแกน y กราฟ sin กราฟ cos อะไรพวกนี้มันรวมกันก็คือการหมุนงั้นความถี่มันจะขึ้นกับไอตัวอัตราหมุน เชิงมุมเนี่ยนะ แล้วเรามีความสัมพันธ์นี้มาจากก่อนหน้าปุ๊บเราก็แก้สมการนิดๆหน่อยๆ n เท่ากับ 2L ส่วน lambda เราก็เปลี่ยน lambda เป็น v ส่วน f ใช่ไหมครับไอตัวพวกความเร็วเสียง แล้วก็เรารู้อยู่แล้วว่า v ในเส้นเชือกอันนี้คือเราประมาณทุกอย่างเป็นแบบง่ายๆก่อนเราคิดกรณีที่มันง่ายๆมากๆ v มันก็ขึ้นกับ t ส่วน mu อะไรแบบนี้เราก็ได้ความสัมพันธ์ประมาณนี้มา งั้นเราได้โมเดลง่ายๆโมเดลของเล่นนะซึ่งของจริงเนี่ยไอตัว L ตัว F ตัว mu ตัว T มันเปลี่ยนไปในเวลางั้นสมการนี้มันจะต้องถูกปรับเปลี่ยนแน่ๆถ้ามันใช้ตรงนี้ตรงๆเลยมันใช้ไม่ได้แน่นอนแต่ว่าเราได้ไอเดียคร่าวๆแล้วว่าเฮ้ยเราสามารถทำนายได้ว่าลูกคลื่นที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีกี่คลื่น ภายใต้เงื่อนไขที่เรารู้เพราะว่า L เราก็วัดได้ความถี่เราก็วัดได้แล้วก็ไป track เอาว่าไอตัวลูกบอลมันหมุนด้วยอะไร ไอตัว มวลไอตัวความหนาแน่นของมวลอะไรพวกนี้เราก็ไปวัดได้ T tension ก็คือมวลถ่วงเราก็วัดได้ทุกอย่างเราวัดได้งั้นเราควรจะทำนายได้ว่า N มากสุดเป็นเท่าไหร่ ใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าโจทย์ในใบให้คะแนนเนี่ยมันจะมีช่องนี้คือผลงานของตัวเองงั้นน้องๆหนูๆหรือคุณครูใครมาก๊อปปี้ตรงนี้ไปก็นี่ไม่ใช่ผลงานของตัวเองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทุกคนก็ต้องไปปรับเปลี่ยนให้มันกลายเป็นผลงานของตัวเองเองนะครับเพราะว่าตรงนี้หยุดที่ตรงนี้คือเป็นผลงานของภัทรพลแต่ว่าต้องไปมากกว่านี้ถึงจะเป็นผลงานของตัวเองดังนั้นช่องให้คะแนนนี้ก็ทุกคนในที่นี้เข้าใจตรงกันนะฮะว่า ถ้าอยู่แค่ตรงนี้ก็ข้อมูลของผู้อื่นอะไรแบบนี้ ต้องไปทำเพิ่มถึงจะได้คะแนนมากขึ้นทฤษฎีที่น่าสนใจก็ต้องไปทำเพิ่มว่าเราจะโมเดลยังไงให้ได้ L ที่มันเปลี่ยนไปในเวลาความถี่ที่เปลี่ยนไปในเวลาอะไรพวกนี้ ทีนี้หลังปล่อยเนี่ยไอการที่มันบิดเกลียวขึ้นไปเนี่ยมันทำให้ dm เปลี่ยนมิวมันเปลี่ยน ดังนั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมพอเราหมุนไปปุ๊บแล้วเราปล่อยช่วงแรกๆเนี่ยลูกคลื่นมันมาเยอะหลายคลื่นเลย แต่พอมันปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหลือลูกเดียวเหลือลูกน้อยลงสองลูกเหลือลูกเดียว เออสิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือมิวตอนนี้มันบิดอะมิวมันไปขดกันเยอะมันหนาแน่นเยอะในช่องเท่าเท่ากันเนี่ย ตอนที่มันบิดเนี่ยไอตัว dm มันเยอะกว่ามิวมันเยอะกว่ามิวช่วงขนาดหนึ่งมันเยอะกว่ามันก็เลยทำให้ n มันเยอะในช่วงแรกๆแต่ช่วงหลังๆ n มันก็จะน้อยลงน้อยลงเพราะมิวมันต่างกันไป คำถามคือว่าเราคำนวณไอ้ตัวจำนวนลูกคลื่นสูงสุดได้ แต่ระหว่างทางเนี่ยสมมติเราคำนวณได้สามเนี่ยระหว่างทางเราจะเจอสองเจอหนึ่งแบบนี้ไหมหรือคำนวณได้ห้าจะเจอสี่สามสองหนึ่งไหม คำตอบคืออาจจะไม่เพราะอย่างที่ผมบอกไปว่า ตัวแปรแต่ละตัวมันเปลี่ยนไปในเวลาดังนั้นมันก็มีแนวโน้มว่ามันอาจจะไม่ได้ให้ค่าที่มันเป็นค่าจำนวนเต็มสามสองหนึ่งตามลำดับออกมา แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเจอได้เหมือนกัน แล้วก็ ต้องต่อยอดทฤษฎีเพิ่มใส่พจน์ความเร็วอะไรที่มันจำเพาะกับระบบมากขึ้น ตัวอย่างการทดลองก็เป็นประมาณนี้ให้ดูไปแล้วตัวแปรที่น่าสนใจก็ความหนาของยางเปลี่ยนลูกบอลอันนี้ก็เหมือนกันเราต้องควบคุมนะเพราะว่าลูกบอลเนี่ยเราเปลี่ยนขนาดไปเนี่ยมวลเปลี่ยน moment of inertia ก็เปลี่ยนถ้าเราใช้วัสดุเดิมทำยังไงให้เราสามารถควบคุมได้แบบมวลเท่าเดิมแต่ว่ารัศมีเปลี่ยน หรือว่ารัศมีเท่าเดิมแต่มวลเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยแต่โจทย์บอกว่าลูกบอลโลหะก็ต้องระวังเพราะว่าเขาให้ใช้โลหะ จำนวนรอบการบิดส่งผลไหมเพราะว่าเราบอกว่ามันต้องมีการคลายตัวเกิดขึ้น ครับก็ ประมาณนี้ครับอันนี้ก็เหมือนเดิมสิ่งที่คาดหวังก็เหมือนเดิมเป๊ะเลยก็มีประมาณนี้ครับของผมสองข้อ